เอาเส้นลงตอนนี้
ครับมื้อนี้ทีมงานเอาที่ลาเฮ็ดกับข้าวแซ่บๆสู้กินอยู่แล้วครับพี่น้องครับเบิ่งครับ
เอาเนี่ยมาติดไฟไหม
อุ้ยกุ้งกับปลาหมึกเนาะพี่น้องหัวตะลวกมาใหม่ๆนี่ครับกำลังเครื่อง
อุ้ย
เดี๋ยวเบิ่งไปเรื่อยๆว่า
วุ้นเส้นมะ
ทีมงานเป็นหยังสู้กินครับพี่น้องมื้อนี้
วุ้นเส้นวุ้นเส้น
มื้อนี้ก็อยู่เต็ม
เอาเนี่ยมาจุดเตา
เต็มพิกัดของทีมงานคือเก่าพี่น้องก็สิได้ทานกับข้าวแซ่บๆให้เบิ่งคือเก่าครับพี่น้องอืม
เอาไปแช่ตู้เย็นนะ
โอ้ทีมงานเพิ่นมีหลายคนครับพี่น้องมื้อนี้เต็มพิกัดเลยนี่โอ้นี่มีหมู หมูสับลวกพร้อม <laughs> นี่ครับเครื่องปรุงเพิ่น โอ้เห็นอย่างนอนทางนั้น โอ้ มีวุ้นเส้นพี่น้อง วุ้นเส้นใส่กันกับอัน หมูหมูสับ แต่ตามไปเลยพี่น้องว่าเพิ่นเฮ็ดหยังสู้ เอาที่หลากินครับมื้อนี้สำหรับทีมงานเนาะ ทีมงานหลักครับพี่น้อง <laughs> ที่มีเรากินแซ่บๆที่เอาลงให้เบิ่งก็คือทีมงานหลักนี่แหละครับเพิ่นเฮ็ดสู้ กิน <laughs> เป็นแผนกกินแม่นแผนกเฮ็ดครับพี่น้องเอา เอาที่หลาเป็นแผนกกินเด้อพี่น้องเด้อแม่นแผนกเฮ็ด <laughs> แซ่บบ่แซ่บ
ซ้ำนี่พ่อวุ้นเส้น
ก็ตามนั้นครับพี่น้อง <laughs> ทีมงานเพิ่นว่าบ่ทันอยากเปิดเผยตัวตนพุ่นนะ ให้เบิ่งแต่ วิธีการเฮ็ด สะก่อนพี่น้องอืม เพิ่นยังบ่ทันเปิดเผยตัวตนพุ่นนะ รับรองว่าเพิ่นเปิดเผยแล้ว ทีมงาน เอฟ ซี ก็สิโอเคนำ <laughs> คิดว่าว่าพี่น้อง โอ้ยมันเลยพี่น้อง เอาลงแล้วครับ นี่เดี๋ยวจะน้ำปลาโอ้ยเข้ากล่องกันเลย พอทาไกลๆพี่น้อง อืม ซูมเอาเนาะซูมเอา อายเข้ากล่องไปเลย นี่ครับพี่น้อง โอ้อันนี้คือใส่ใส่หน่อยแสบหน่อยเด้อ
บ่จักน้ำตาล
โอ้น้ำตาลพนนะพนว่าพี่น้อง <laughs> ยังก็เทโจลงเลย โอ้ เพิ่นมีอัน สูตรเทคนิคของทีมงานเพิ่นอยู่พี่น้องอืม ท่วงท่วงเพิ่นบ่ได้ ท่วงเพิ่นหลายบ่ได้พี่น้องเฮาต้องตามน้ำ <laughs> นี่
อย่ามาถ่ายมือหยุม
อืม พี่น้องเอ้ยใส่ เอ่อกระหล่ำกระหล่ำลวกเพราะนั้นพี่น้องเดี๋ยวสมมติก็จะมีหยังใส่อีกน้ำพี่น้อง เบิ่งแบบยาวๆเลยพี่น้องมื้อนี้สำหรับ อ่า <coughs> อืม เอาแล้วบัดนี้ ใส่หยังแหน่ ขึ้นฉ่าย หอมแดง สงสัย <coughs> เป็นสูตรของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเอาเบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง รับรองว่าอร่อยแน่นอนครับมื้อนี้ <laughs> นี่โอ้ยเนาะเสียงข้างนอกก็ดังเด้ พี่น้อง มันอยู่ใกล้สนามกีฬาอัน เพิ่นไหมที่นี่ก็มีพวกเด็กๆพวกหนุ่มๆวัยรุ่นเขามาเล่น กีฬาก็จะมีเสียงแน่พี่น้องเออก็บ่เป็นหยังดอกเนาะ นี่เฮาเบิ่งตัวนี้ครับ เป็นหลักเลยพี่น้อง โอ้ยเนาะ เบิ่งไปน้ำลายแตกไปครับพี่น้องครับ น้ำลายสอ <laughs> นี่ครับ ยำยำวุ้นเส้นทะเลครับพี่น้อง ทีมงานเพิ่นบอกว่ายำวุ้นวุ้นเส้นทะเลพะนะ โอ้ยอ่อนซ้อนในบ้านที่นี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่แสดงว่ายังบ่ทันเข้มข้น น้ำบักนาวครับพี่น้อง ใส่เข้าไป โอ้ยหอมหอมหอมอีหลีเลยพี่น้อง หอมเตะจมูกเลย <laughs> หอมทะลุจอว่าพี่น้อง <laughs> ใส่เครื่องปรุงเข้าไปแล้ว <laughs> ชิมอีกรอบนึง ขาดเหลือหยัง มื้อนี้เอาทีลาก็สิบ่ได้ถ่ายกินให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อทีมงานเพิ่นอยู่ครบทุกคนเลยพอตะกลางโต๊ะขึ้นปุ๊บก็เต็มพื้นที่เลย จักสิตั้งมุมกล้องจังไดพี่น้อง เพราะว่านี่โดยเฉพาะนี่ครับพี่น้อง <laughs> กระติกน้ำกินครับกระติกน้ำที่จะเอามาใส่นี่ครับ เต็มแล้วฝั่งหนึ่งแล้วก็แหย่มาทางนี้ก็บ่มีหม่องตั้งเลยก็ให้อิสระเพิ่นทางทีมงานเพิ่นเพิ่นว่า เออทางทีมงานเพิ่นว่า พื้นที่มันบ่พอก็บ่ต้องถ่ายก็ได้เพิ่นว่า <laughs> ถ่ายแล้วก็บ่เข้าแซ่บๆเบิ่งสิล่ะพี่น้อง อืม ก็สิประมาณนี้เนาะครับอันนี้เป็นยำวุ้นเส้นเด้อพี่น้องเด้อทะเล ก็สิมีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูย่อเนาะพี่น้องเนาะก็แล้วก็หมูสับนำพี่น้องอืมยำทะเลรวมเพิ่นจังซี่แม่นบ่เป็นจังได <laughs> แผนกกินบ่ฮู้เด้อเป็นแผนก <laughs> โอ้ยน้องพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะตามไปช่วงเพิ่นจัดโต๊ะอีกทีหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ ตามไปเรื่อยๆครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหลังจากว่าเฮ็ดเรียบร้อยแล้วก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับหน้าตา เป็นยำครับพี่น้องยำ มีกุ้งมี หมูยอมีปลาหมึกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็มีวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นนะเนาะพี่น้องว่าง่ายๆซะ <laughs> มาแซ่บๆน้องกันเด้อพี่น้องเด้อผักก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผัก นี่เป็นชุดชุดที่สิ จัดการครับพี่น้อง ชุดที่เฮาสิ จัดการ <laughs> เอาบัดที่นี่เอาทีละสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งว่าประมาณนี้เนาะพี่น้อง ทีมงานเพิ่นอยู่ครบเลยครับมื้อนี้ครับพี่น้อง กับข้าวก็สิประมาณนี้ครับ เป็น เป็นนั่นกับข้าวยามมื้อแลงเนาะพี่น้องหลังจากเลิกงานมาแล้วไปตลาดก็สิไปประมาณนี้ครับพี่น้อง <laughs> สำหรับคนทำงานเนาะ อยู่กรุงเทพกรุงไทยพี่น้อง เอ่อคนทำงานอยู่กรุงเทพกรุงไทยเอ่ออยู่กรุงเทพกรุงไทยก็สิประมาณนี้พี่น้อง หลังจากเลิกการเลิกงานแล้วก็ คิดว่าอย่างยังลงมติกันแล้วก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับ อยู่กับทีมงานเนาะพี่น้องเนาะ เอามาแซ่บๆนำกันครับเอาทิหลาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้เอาทิหลาก็เอาประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด subscribe เอาทิหลา JB channel นำเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ